สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักทุกผู้ทุกคนครับอยู่กับ วิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนี่ยครับนะครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาดูพืชผักสวนครัวของผมครับที่มีพื้นที่น้อยๆเราปลูกผักกันอย่างไว้กินพอนะครับตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดหวานครับข้าวโพดก็ปลูกด้วยแถวหนึ่งนะครับเป็นข้าวโพดหวานครับนี่เป็นมะน้อยนะครับ หรือว่าบวบเหลี่ยมครับออกดอกออกหน่วยน้อยๆให้หันนะครับเดี๋ยวพอหน่วยเป็นครับ นี่ขึ้นกลางครับนี่ครับพอหน่วยครับนี่ครับบวบเหลี่ยมหรือว่ามะน้อยนะครับ ขึ้นกลางงามๆจีเลยนะครับโอ้ปลูกไว้ประมาณ นะครับสาวกว่าหลุมนะครับ ขึ้นกลางจีแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะแปลงมือเปิดขึ้นกลางเองนะครับนี่ครับ ขึ้นกลางจีเขาบ่ต้องแปลงกลางสูงครับยิ่งสูงเขาจะเก็บหน่วยเป็นบัดตึงนะครับนี่ครับออกแล้วครับหม้อๆครับมันน้อยหรือว่าบวบเหลี่ยมครับนี่ข้าวโพดก็ เริ่มงามแล้วครับ นะครับมาดูหน้าครับนี่เป็นมะทั่วฟักยาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ เปิ่นเลื่อยบ่ไข่ขึ้นครับเดี๋ยวเราต้อง เอายอดเปิ่นจุยเปิ่นนะครับนี่ถั่วฟักยาวก็ประมาณสาวหลุมครับปลูกไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องไปจุยเปิ่นครับจุยเนี่ยออกมาไว้จีก็ได้นะครับ ที่เปิ่นออกมาตั้งนอกครับแล้วก็จุยเปิ่นขึ้นมาครับอ้าว ขยับมาทางนี้นี่ครับเดี๋ยวเปิ่นก็จะก้อกันขึ้นเองนะครับนี่เป็นถั่วฟักยาวครับนี่ขึ้นยอด ยอดขึ้นหวันเสกากนี่แหละครับ นี่เป็นก้าพริกแดโดนะครับวานลงแปลงดินครับผมพี่น้องครับเตรียมแปลงไว้ปลูกแล้วนะครับพริกแดโดงามๆครับนี่ครับ ก้างามๆเลยนะครับข้างหน้าพุ่นเป็นมะบวบนะครับ เป็นมะบวบเมืองเฮาเนี่ยนะครับนี่ครับพอครับเป็นมะบวบเมืองขึ้นกลางนะครับมีทั้งมะน้อยทั้งบวบเลยนะครับ นี่กำลังจะขึ้นกลางครับยังบ่ดอกด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น ผักหอมป้อมครับผมไม่น้องหรือว่าผักชีครับงามๆเลยครับ โต้กับลาบใส่แกงครับนี่ครับเริ่มกินได้แล้วนะครับเริ่มจะแก่แล้วครับถ้าแก่เขาก็เด็ดเอาแต่ แต่ต้นไปครับเอาแต่ยอดไปนะครับต้นขำดินไว้นี่เลยนะครับนี่ก็แปลงผัก หอมแบงครับผักหอมแบงก็งามๆแล้วครับ เอาไว้ กับลาบใส่แกงได้นะครับนี่หน้าปุ่นก็เป็นผักกาด ผักกาดจะม่ำนะครับผักกาดจะม่ำนี่แกงไปหลายรอบแล้วครับเหมาะครับผมแม่น้องครับ ผักกาดจะม่ำนะถ้าแกมาครับบ่เด็ดบ่ต้องทิ้งนะครับเอาเอาแปลงผักกาดส้มครับเหมาะครับ ติดซอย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 นะครับผักกาดส้มเอามายำครับ ยำใส่มาเขียแจ้ให้นะครับเอ่อยำใส่มาเขียเปาะก็ได้นะครับเขียเจ้าพญาก็เหมาะครับซอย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 ไข่ยำด้วยกันครับจีป่าเสด็จครับนะครับเหมาะครับถ้ามีป่าเสด็จกับป่าทูก็ได้ครับเหมาะแหกกำแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นแปลงพืชผักสวนครัวสวนผสม ครับปลูกผักไม้ใส่เขียวไปกินครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมีพื้นที่บนหน้าก่อปลูกไว้ด้วยครับช่วงนี้สบายครับบ่ต้องเลยรดน้ำนะครับเพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับนี่ครับปลูกไปเตเนอร์ครับพ่อแม่พี่น้องครับปลูกผักไม้ใส่เขียวไว้กินครับ นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจากคู่ทุกคนนะครับเดี๋ยวคอยที่ตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็ อย่าไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมจิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับประกันคลิปไหมครับขอบคุณครับ